น้องผู้ฝ่ายเมื่อสกุลคนพี่น้องมื้อนี้มาพอกับน้องอ้วนอีกเช่นเคยพี่น้องมื้อนี้เฮาอ่าสิพาพี่น้องอ่าไปเบิ่งเฮาสอนเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะสอนอนุบาลเนาะบ่ฮู้ว่าเขาเจ้ามาหรือบ่มื้อนี้เนาะพี่น้องไปเดี๋ยวเฮาไปนํกันพี่น้อง นี่ก็มาฮอดโรงเรียนเรียบร้อยเนาะพี่น้องส่วนอ่าครูก็ยังบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ จังหน่อยก็เพิ่นก็มาเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่านักเรียนเฮามาคือกันหรือบ่ เพราะว่าพักไปก็สามมื้อพี่น้องวันที่เจ็ดตุลาเป็นวันครูแห่งชาติก็เลยพักเนาะวันจันทร์เนาะ มาเรียนอ่าวันคานเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะว่านักเรียนเฮามาหรือบ่เนาะคันมาเฮาก็สิสอนคันบ่มาก็ลบเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย สองคนเนาะ เอาพวกหลานมื้อนี้เฮาอ่า จะพาลิ้นแบบทรงหมากบ้านเอิ้นชื่อเพื่อนเนาะ ทรงหมากบ้าน อ่า เอิ้นชื่อเพื่อนพวกเฮามีสองมือ อ่า มีมือสองเบื้องเนาะยกมือขึ้น ยกมือขึ้นของพวกหลานให้ค่อยเบิ่งแด อ่ะยกมือขึ้นให้ ให้ครูเบิ่งแดว่ามือพวกหลานมีจักเบื้องบ่ยกมือยกมือได้ไดยกมือยกมือให้ครูเบิ่งแดที่ใช้มือเฮาลูกนั่งให้ดีแน่นั่งดีแน่ตีน่า ที่ใช้มือลูกนี่มือน้อยๆเนาะ อ่ะยกให้ครูเบิ่งแน่ ยกยกให้ครูเบิ่งแน่มือน่ะจังหน่อยครูสิพาลิ้นเกมอีกได อ่ะยกยกมือก่อนยกมือก่อน ยกมือก่อนลูก ยกมือก่อนอ่ะยกที่ใช้มือเอาลูกยกมือก่อน นี่มือเนาะ อ่ะยกยก ยกให้ครูเบิ่งแน่อ่านี่มือสองเบื้องเนาะมือเฮามีจักเบื้องลูกตีนา ตีนามือเฮามีจักเบื้องลูก เฮาสิมาเฮียนเพลงนี้เนาะเพลงตีน้อยสองเบื้องแล้วเฮาจังหน่อยเฮาสิพักผ่อนเนาะอ่ะเต้นเต้นก่อนออก อ่ะตีน้อยเนาะ ตีน้อยสองเบื้องยางต่อแต่ต่อแต่ต่อแต่อ่ะตีน้อยสองเบื้องยางต่อแต่ต่อแต่ต่อแต่อ่ะมือน้อยอ่ะมือน้อยอยู่ไสมื น้อยสองข้างหกข้างแปะแปะแปะอ่า บิดแอวบิดแอวบิดแอวไปมาและตัวของเราค่อยๆนั่งลง อ่าเก่งหลายอ่ะเข้าใจแล้วบ่บัดนี้เข้าใจบ่อ่าเฮ็ดให้ครูเบิ่งก่อนเนาะให้ครูฮ้องเพลงเนาะให้พวกหลานเฮ็ดนะอ่ะ ตีนน้อยสองเบื้องย่างปะแปะปะแปะปะแปะอ่ะตีนน้อยสองเบื้องย่างปะแปะปะแปะปะแปะ มือน้อยสองข้างถอยหลังแปะแปะแปะอ่าบิดแอวบิดแอวอยู่ใส่แอวบิดแอวไปมาและตัวของเราค่อยๆนั่งลงอ่าเก่งหลายเก่งหลายตบมือชมเชยแน่ ตบมือ อืม เอาเนาะเฮาเรียนไปแล้วเนาะ พี่พูดถามคืนเนาะบทเพลงยังโรงเรียนเมื่อกี้นี่ลูก ตีน้อยสองเบื้องเนาะ ตีน้อยสองเบื้องว่าลูก อ่า บทเพลงยังโรงเรียนเมื่อกี้นี่ลูก ตีน้อย สองเบื้อง อ่าเก่งหลายลูก จื้อเด้อเข้าใจแล้วบ่ อ่าเข้าใจแล้ว อืม เบิ่งอีหูเบิ่งอันเวลาอ่ะเก็บมาบานลูก อ่าเก็บมาบานแล้วก็ส่งให้ อ่ะเก็บเก็บก่อนเก็บ เดี๋ยวกวนมูลูกออกก่อนลูก เก็บมาบานแล้วก็ส่งให้ตีน่าส่งให้ตีน่าลูกส่งให้ตีน่าเอิ้นชื่อเราเอิ้นชื่อตีน่าเอานี่นี่ลูก อ่ะเก็บมาบาน ชื่ออะไรรัศมี ส่งให้รัศมีเอานี่นี่ รัศมีเอาลูก อ้าวก็ถึกซ้ำ เก็บมาบ้านลูกเก็บเก็บมาบ้านลูกเก็บมาบ้าน อ่าเก็บมาบ้านเลยส่งให้ตีน่าลูก ชื่อเออชื่อลูกตีน่าเอาดีนี่ส่งมาบ้านเออตีน่าอ่า รัศมี เอาลูก รัศมีว่าอะไร อ่า ไปเก็บไป บ่ถึกซ้ำเนาะไปไปเก็บก่อนไปเก็บก่อนตีน่าไปไปเก็บมาบ้านลูก อ่า ให้ตีน่าเป็นคน เก็บให้เนาะ อ่าโยนโยนอีกถือเนาะ อ่าเก็บมาบ้านลูก เจ้าเจ้าส่งบานแล้วเออซื้อตีน่านี่เก็บมาบ้านนี่ ให้ให้ตีน่าว่าลูกตีน่าว่าอะไร ฮะว่าซื้อนี่อ่านี่เจ้าเจ้า เจ้าให้มาบ้านเลยค่ะตีน่าว่านี่ จือเนอะ เก็บ รัศมีว่าลูก รัศมีว่าแหละ รัศมีว่าลูก ว่าสินะ รัศมีนี่เถอะอันให้ให้รัศมีวันนี้รัศมี อะไร รัศมีว่าลูก ว่าซื้อเพื่อนลูก รัศมี อ่าเก่งหลายอ่ะ บ่ถึกอ่ะ อ่ะ บ่ถึก อ่ะเก็บมักบานลูก เก็บมักบานแล้วก็ ให้ส่งเลยให้ตีน่าเอิ้นชื่อลูกเอิ้นชื่อเพื่อนเนาะตีน่าว่าลูก ตีน่าว่าลูก ตีน่า เลยว่าเหมือนตีน่า ตีน่าว่าลูกฮะ อ่าตีน่าอ่ะเก่งหลายเนาะ อ่า รัศมีว่าลูก อ่าเก่งหลาย อ่า อ่าเก่งหลายเข้าใจแล้วบ่บัดนี้ เข้าใจแล้วบ่ อ่า อ่า ตีน่า อ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วเนาะ สำหรับเกม ของเราเมื่อก่อนเนาะนั่งลงนั่งลงเนาะ นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน คงมอนให้ครูเฮ็ดเมื่อกี้นี้เนาะอ่าจัดเป็นอยู่บ่จัดจัดนำกันเนาะเฮ็ดเฮ็ดนำกันเนาะเฮ็ดนำกันเนาะ อ่า เฮ็ดนำกันเนาะลูกเนาะ เป็นอยู่บ่ เป็นอยู่บ่ลูกฮะ ยังบ่เป็นเนาะนี่เนาะนี่เนาะนี่มันเป็นรูปวงมนเนาะลูกเนาะ นี่ อ่า อันนี้เขาเอิ้นว่ารูปหยังลูก ฮะเอิ้นว่ารูปหยังลูก รูป รูปหยังลูกวงมน อ่าเข้าใจแล้วบ่บัดนี้ เข้าใจบ่ อ่าเอ้ยครูถามคืนเนาะรูปหยังลูก รูปหยังตอบไฟหูตอบ รัศมีรูปหยังนี่ลูก ฮะรูปหยัง เขาเอิ้นว่ารูปหยังนี่รูปรูปหยังลูก วงมนเนาะอ้าวบอกอีครูแน่เป็นรูปหยังนี่ลูกรูปวงมนเนาะ รูป วงรูปรูปวงมน อ่า เก่งหลายเนาะเก่งหลายอ่า ไอ้ครูสิถามคื เนาะเขาเรียนเมื่อกี้นี้เนาะชื่อบทเพลงหยังก็บทเพลงหยังเขาเรียนเมื่อกี้นี้เนาะ ปอตินาบทเพลงหยังเขาเรียนเมื่อกี้นี้ลูก เพลงตีน้อยสองเบื้องเนาะ ตีน้อยสองเบื้องเนาะนี่ เอาบกน้อยใส่ไว้ทางใน ของวงมนแต่หากว่ามีบกน้อยเนาะเมื่อกี้นี้เนาะบกเฮายังเรือน้อยเดียวนึงเนาะอัน บกที่เป็นสี แดงบางก้อนมีขนาดน้อยและขนาดใหญ่อ่าบกบกมันมีแบบสองเนาะมันมีสอง สองขนาดเนาะขนาดน้อยกับขนาดใหญ่ อันนี้แมน บล็อกสีหยังลูก แดงอ่ะเก่งหลาย อันนี้กะสีหยัง แดงอ่าเก่งหลายนี่สีแดงเนาะสีแดงคือกันเนาะ มันมีอันใดขนาดใหญ่อันใดขนาดน้อยลูกอันใดใหญ่อันใดน้อยลูกอันใดใหญ่ อ่าแม่นและสีแดงแต่อันใดใหญ่ลูก ตัวนี้กับตัวตัวนี้อันใดใหญ่ลูก ตัวใดสีสีอ่าแม่และสีแดง อันใดใหญ่ลูกอันนี้ตัวน้อยหรือตัวใหญ่ลูก ใหญ่บ่ใหญ่หรือน้อยลูก น้อยเนาะตัวนี้มันอ่าขนาดน้อยเนาะอันนี้มันขนาดใหญ่ อ่าเก่งหลาย อืมบอกเป็น และขนาดน้อยและขนาดใหญ่พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับท่าทางประกอบ เนื้อในบทเพลงตีนน้อยสองเบื้องเมื่อกี้นี้เนาะเราเรียนไปแล้วเนาะตีนน้อยสองเบื้องเดี๋ยวครูสิพาเต้นอีกเนาะย่านพวกน้องลืมเนาะมา ก่อนเนาะมา ไปห้องก่อนอ่านั่ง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 ตีหน้านั่งก่อนลูกอ่า นั่งก่อนเนาะอ่ะมาฟังไอ้ครูอ่ะไอ้ครูอ่าสิพาเรียนเกี่ยวกับ บล็อกก่อนเนาะบล็อกเนาะกิจกรรมการเรียนรู้จากการสัมผัสเนาะ มือนี้จะพาพวกหลานเรียนจัดกลุ่มบล็อกสีแดงเนาะและบ่แม่นสีแดงตามขนาดขนาดน้อยใหญ่และเฮ็ดเป็นรูปวงมนเนาะ ก่อนไอ้ครูสิทาก่อนเนาะ อ่า จัดบล็อกสีแดงและบ่แม่นสีแดงเนาะ ไปเบิ่งก่อน เอาให้พวกหลานเลือกเนาะอันใดสีแดงเนาะเลือกให้ครูเบิ่งก่อนเนาะ อันใดสีแดงเนาะเลือกให้ครูเบิ่งก่อนเลือกเลือกให้ครูเบิ่งก่อน อ่ะให้พวกหลานนะ เบิ่งให้ครูสิเฮ็ดก่อนเนาะให้ครูสิเฮ็ดให้เบิ่ง ก่อนเนาะ อ่ะนั่งอยู่พุ่นก่อนไอ้ครูสิเฮ็ดก่อน เบิ่งเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน อ่ะไอ้ครูสิเฮ็ดให้เบิ่ง เปล่าเด้อ อ่ะนั่งนั่งก่อนนั่งลงให้ดีหน่อยนั่งลงดีก่อนเนาะครูสิพาเฮ็ดเนาะ เบิ่งก่อนเด้อ ข้าวก่อนสิพาเฮ็ดก่อน อ้าวไอ้ครูสิถามเนาะ อันนี้แมนบล็อกสีหยังลูก สีหยังลูก ฮะ สีแดงเนาะ อ่าเก่งหลายเก่งหลายเนาะ อันนี้แมนสี อันนี้ อันนี้แมน อันนี้แมนบอสีแดง แมนบอแมนหรือบ่แมนลูก ฮะ แมนหรือบ่แมน บ่แมนสีแดงเนาะ ไอ้ครูถามก่อน อันนี้แมนบอสีแดง แมนเนาะคันว่าไอ้ครูไอ้ครูเอาตัวนี้เนาะ แมนเนาะ แมนสีแดงเนาะ อันนี้แมนสี อันนี้แมนบอสีแดงลูก แมนบอ บอแมนเนาะ นี่สีแดงเนาะ อันนี้บอแมนเนาะลูกเนาะ อ่ะอันนี้แมนสีหยังลูก อ่าเก่งหลาย อันนี้บอแมนเนาะ อันนี้แมนบอสีแดงนี่ลูก แมนหรือบอแมน อ่าเก่งหลายอ่ะให้พวกหลานเอาสีแดงเนาะจัดเป็นหูวงมนเดี๋ยวครูสิจัดให้เบิ่งก่อนเนาะ เป็นหูวงมนเนาะเบิ่งก่อน อ่าเบิ่งก่อนเนาะลูก อืมไอ้ครูสิจัดเป็นหูวงมนเนาะ ไอ้ครูสิจัดให้พวกหลานเบิ่งก่อนเนาะจังหน่อยอ่าให้พวกหลานจัดให้ครูเบิ่งเนาะ นี่ตะหักน้อยแล้วก็ตะหักใหญ่เนาะ นี่ครูจัดให้เบิ่งก่อนเนาะ จัดให้เป็น อืมครูจัดให้เบิ่งจังหน่อยให้พวกหลานจัดให้ครูเบิ่งเนาะเป็นรูปวงมนเนาะ นี่ อ่า ว่าลูก เอาสีแดงก่อนเนาะ บ่มีสีแดง หมดแล้วสีแดงเนาะ อ่า นี่เนาะ นี่ ให้ให้พวกเราจับเป็นรูปวงมนแบบนี้เนาะ นี่เนาะ เป็นรูปวงมนเนาะ
ย่างเมื่อเนาะย่างมาแต่ซ้อนนะเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับคลิปเราก็ขอจบส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อพี่น้องใครที่มาคลิปน้องอ้วนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอ้วนในคลิปตอนต่อไปพี่น้องและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อเพื่อแจ้งเตือนคลิปตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปเราขอจบส่ำนี้ก่อนบ๊ายบายพี่น้อง.